ข้อที่ 9 ลำดับเรขาคณิต ลำดับ 1 มีพจน์ที่ 5 และพจน์ที่ 8 เท่ากับ 7 และ 56 ตามลำดับ พจน์ที่ 4 ต่างจากพจน์ที่ 6 เท่ากับเท่าใด เรื่องนี้เป็นเรื่องของลำดับเรขาคณิตใช่ไหม เราก็ต้องรู้อะไร รู้หรือเปล่าว่ารูปทั่วไปของลำดับเรขาคณิตเป็นยังไง มันก็คือ an เท่ากับ a 1คูณ r กำลัง n ลบ1นั่นเอง พอเรารู้แบบนี้ เราก็มาดูสิ่งที่โจทย์บอก อันนี้คือรูปทั่วไปถูกต้องปะโจทย์ให้ a 5เรามาใช่ไหม เพราะเขาบอกว่ามีพจน์ที่5นั้นเราก็จะได้ a 5เท่ากับ a 1คูณ r กำลัง4แล้วก็มีค่าเท่ากับ7ด้วย ต่อไป เขาให้พจน์ที่8มาด้วย ก็จะได้กลายเป็น a 1คูณ r กำลัง7เท่ากับ56ให้อันนี้เป็นสมการที่1แล้วก็อันนี้เป็นสมการที่2ทายซิว่าต้องทำยังไง เราก็ต้องเอา2อันนี้มาหารกันใช่ป่ะเพื่อกำจัดตัวแปรพี่จะเอาสมการที่2หารด้วยสมการที่1หารกันก็กลายเป็น56หาร7ก็จะเท่ากับ a 1 r กำลัง7หาร a 1 r กำลัง4 7 56หาร7ได้อะไรได้8ถูกต้องปะนี่ก็ตัดกับ r กำลัง7หาร r กำลัง4ก็เหลือ r กำลัง3เราจะได้ว่า r กำลัง3เท่ากับ8หาค่า r ออกมาได้แล้วว่าเท่ากับ2ถูกต้องไหมพอเราได้ r เท่ากับ2มาเราจะมาหา ว่า a 1เท่ากับเท่าไหร่ถูกต้องไหม จะมาหา a 1เราก็แทน r เท่ากับ2เข้าไปในนี้ เราจึงได้ว่า a 1เมื่อแทน r เป็น2ก็ได้ตรงนี้คือ14ใช่ปะ a 1ก็กลายเป็นเท่ากับขอโทษเป็น16 7หาร16นั่นเอง สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ต้องหาว่าพจน์ที่4กับพจน์ที่6ต่างกันเท่าไหร่ใช่เปล่าเราก็มาหาพจน์ที่4กัน เอาเป็นพจน์ที่6ลบพจน์ที่4เลยแล้วกันเนาะ มันจะได้กลายเป็นอะไรก็ได้กลายเป็น a 1 r กำลัง5ลบกับ a 1 r กำลัง3ก็ได้กลายเป็น7ส่วน16 r กำลัง5เป็นเท่าไหร่ก็คือ2กำลัง5ก็เท่ากับ32ต่อไป r กำลัง3 r คือ2 2กำลัง3ก็เท่ากับ8สุดท้ายก็ได้คำตอบมาแล้วถูกต้องไหม ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็ได้กลายเป็น14ลบ 3.5 ก็เท่ากับ 10.5 เป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อนี้ก็ตอบ 10.5 นั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรง่ายๆมาก ก็คือเขาให้ลำดับเรขาคณิตมาเราก็ต้องรู้ว่ารูปทั่วไปของลำดับเรขาคณิตคืออะไรมันก็คือ an เท่ากับ a 1คูณ r กำลัง n ลบ1นั่นเอง เสร็จแล้วเขาก็ให้เรามาอีกคือพจน์ที่5กับพจน์ที่8เขาให้เรามาเพื่ออะไรจุดประสงค์ของข้อนี้เขาให้เรามาเพื่อให้เราหาค่า r ได้ถูกต้องปะ เราก็เขียนพจน์ที่5กับพจน์ที่8ออกมาในรูปทั่วไป แล้วก็เท่ากับค่าที่เขาบอกมา แล้วเราก็นำ2สมการนี้มาหารกันสุดท้ายเราก็จะหาค่า r ออกมาได้ พอหาค่า r ได้ก็แทนค่า r เข้าไปในนี้ก็ได้หรือว่าในนี้ก็ได้เพื่อหาค่า a 1ออกมาพอเรารู้ a 1กับ r เราก็สามารถสร้างพจน์ไหนก็ได้ถูกต้องไหม แต่ในนี้เขาต้องการพจน์ที่6กับพจน์ที่4ว่ามันต่างกันเท่าไหร่เราก็เอาพจน์ที่6ลบพจน์ที่4นั่นเอง เราก็แทนค่าเข้าไป เพราะเรารู้ a 1กับ r แล้วเนาะ ไม่ว่าพจน์ไหนๆเราก็หาได้ทั้งหมดสุดท้ายเราก็ได้คำตอบมาคือ 10.5 ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเล่นกับลำดับเรขาคณิตในรูปทั่วไปเท่านั้นแหละแล้วก็เขียนเติมเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ เอามา กระทำอะไรก็ได้แบบมาหารกันอันนี้ในข้อนี้มาหารกันเพื่อกำจัดตัวแปร a 1ให้หายไปก่อนถูกต้องปะให้เหลือตัวแปรเดียวนั่นเอง โอเคข้อนี้ก็ขอผ่านไปนะง่ายมาก